ครับผมว่าเราไปฟังข่าวจริงกันเลยดีกว่านะครับกับเรื่องของการเยียวยานะฮะและล่าสุดที่ระยองใช่ไหมครับจะมีการเยียวยาจังหวัดนั้นหรือไม่นะครับ อย่าให้ผมนะครับหรือว่าช่องอื่นหรือคนอื่นคลิปอื่น หลอกคุณได้นะครับบางทีเราก็ต้องเช็คเองเช็คข่าวเองนะครับเพราะส่วนใหญ่ ในระยะนี้นะ การเยียวยาอาจจะหยุดชะงักเล็กน้อยนะมันมีเหตุและผลของมันซึ่งติดตามข่าวสารจากในช่องผมได้นะฮะช่องอื่นก็มีครับแต่บางทีนะฮะ เยอะฮะกระแสกำลังมาและทำการลวง และก็ทำการทำให้สับสนหรือว่า ปั๊มยอดไลค์ยอดวิวอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าให้ผมเองนะครับและคนอื่นหลอกคุณครับนะครับไปฟังความจริงกันและพิจารณากันเอาเองนะฮะ บางทีก็มีถามกันมาว่า ตกลงเยียวยาวันไหนตกลงเยียวยาวันไหนอันนี้คุณก็ต้องติดตามข่าวก่อนนะ แล้วคุณจะชัดเจนนะครับ จะเห็นว่าหลายๆช่อง เขาหลอกคุณอยู่นะครับไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
คุณหมอครับรบกวนถามนิดนึงคือ โรงแรมหรือว่าห้างสรรพสินค้าหรือว่าคนอื่นที่ได้รับผลกระทบจาก ความหละหลวมตรงนี้ครับนิดนึงคือตรงนี้เขาสามารถที่จะเรียกร้องหรือสามารถที่จะมีการเยียวยาจากทางศบคหรือเปล่าอันนี้คือคำถามแรกแล้วคำถามข้อที่สองก็คล้ายกันกับคำถามเมื่อกี้คือหลายคนเนี่ยยังมีความกังวลอยู่ว่าถ้าเกิด มีการลุกลามแล้วเกิดเป็น super spreader ขึ้นมาเนี่ยแล้วทำให้อาจจะต้องถึงขั้นมีการล็อกดาวน์หรือว่ามีการประกาศเคอร์ฟิวอีกไหมซึ่งมันจะส่งผลถึงสภาพชีวิตเขาเนี่ยครับสองคำถามครับ
ครับ คำว่าต้องล็อกดาวน์หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับอันที่สองก่อนนะครับว่ามันต้องมาดูว่าจากสาเหตุตรงนี้การติดเชื้อยืนยันหนึ่งคนของทางทีมอียิปต์เนี่ยนะครับนำไปสู่การติดเชื้อในคนกลุ่มนี้ไหมก็ระยะเวลาประมาณสักถ้าเราใช้เวลาเดิมที่เราเคยคุยกันคือสิบสี่วันของการ ดูอาการต่างๆเหล่านี้นะครับก็คงจะพอบอกผลได้ ถ้าสิบสี่วันนี้มีตัวเลขของการติดเชื้อของคนในพื้นที่ขึ้นมา แล้วเราสามารถจัดการได้อยู่นะครับก็ทำให้การควบคุมโรคเกิดขึ้นได้ก็คงไม่ต้องเป็นต้องล็อกดาวน์แต่ถ้าสิบสี่วันนี้ไม่ได้รับความร่วมมือนะครับและมีการแพร่กระจายกันไปมาตรการเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ตอบข้อคำถามอันนี้นะครับส่วนเรื่องของการเยียวยานะครับที่จะเกิดขึ้น นำเรียนว่า ยังไม่ได้มีการพูดคุยถึงประเด็นนี้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสนามมวย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สถานบันเทิงแถวทองหล่อ เรายังไม่ได้เคยมีการพูดคุยกันในประเด็นด้านนี้นะครับว่าจะต้องมีการเยียวยาในสถานที่ตรงนั้นนั้นถ้าตรงนี้ได้มีการพูดคุยกันก็อาจจะต้องโยงไปถึงทุกๆที่นะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณากันเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ก็นำเรียนว่ามันเป็นเรื่องที่ พยายามที่จะจัดการให้ให้ได้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าก็ยังมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็นำเรียนว่าด้วยความเสียใจแต่ว่าก็จะต้องพยายามทำให้ดีที่สุดครับ มติที่ประชุมสปก สบคเมื่อเช้านี้มีข้อสรุปมาสามข้อนะครับเดี๋ยวจะได้เผื่อจะได้บอกไปก่อนนะครับว่า อันที่หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางการทูต เรามีข้อสรุปแล้วครับว่าการให้ ทาง ทูตท่านได้ไปพำนักในสถานทูตนั้น มีความเสี่ยง แล้วทำให้เกิดกรณีของเอ่อที่ซูดานเกิดขึ้นเนี่ยที่ว่านี้นะครับ ครั้งนี้ทางกตหรือกระทรวงการต่างประเทศ ก็จะมีการทบทวนและจะขอให้ผู้ที่เป็นนักการทูตที่เดินทางเข้ามาในประเทศได้เข้าสู่ State Quarantine หรือ เอ เอส คิว นะครับที่เราที่รัฐเราจะจัดให้เป็นเวลา สิบสี่ วันอันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง จะให้กต.ดำเนินการยกเลิกการอนุญาตการบินเข้าของเที่ยวบินกองทัพอากาศ อียิปต์ ที่ทั้งที่ได้อนุญาตไปแล้วและกำลังจะอนุญาตทั้งหมดที่ร้องขอมาทั้งหมดแปดเที่ยวบิน ก็คือ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ และ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ที่จะเกิดขึ้นนี้ อันเนื่องมาจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากกรณีของข่าวนี้ขึ้นมาและด้วย ชุดของการมีชุดพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับทำให้เราต้องทบทวนตรงนี้ อันที่สามครับคือให้ชะลอการอนุญาต การเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรแบบผ่อนคลาย ตามมาตรการ State Quarantine ตามข้อกำหนดที่สอง สาม และสิบเอ็ดไปก่อน คำว่าสอง สาม สองคืออะไรครับก็คือกลุ่มที่มีเหตุยกเว้นหรือได้รับอนุญาต อันนี้ต่อไปไม่ต้องขอชะลอมาก่อนครับเพราะว่าเข้ามาทั้งในกรณีที่เราเรียนรู้มาก่อนหน้านี้นะครับ กลุ่มที่สามคือบุคคลในคณะทูตทั้งหลายนี้ถ้าชะลอได้ชะลอไปก่อนนะครับ แล้วกลุ่มที่สิบเอ็ดคือกลุ่ม Special Arrangement ก็คือกลุ่มนักธุรกิจที่จะเดินทางเข้ามาในระยะสั้น เราขอใช้เวลานี้ในการทบทวนระบบทั้งหมด เพื่อที่เราจะได้มั่นใจสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะรับคนต่างชาติเข้ามานะครับต้องขออภัยพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะที่จังหวัดระยองแล้วก็ที่กรุงเทพมหานครที่มีจำนวนคน ที่ระยองเป็นเรือนพันเด็กๆต้องปิดโรงเรียนไปมากกว่าสิบกว่าโรงเรียน เป็นข้อที่พวกเราก็ไม่สบายใจผมเองก็ไม่สบายใจต้องขออภัยเป็นอย่างสูงแล้วเราจะทำให้ดียิ่งกว่านี้จะละเอียดยิ่งกว่านี้จะดูในทุกๆข้อนะครับที่ออกไป เพราะว่านี่เพิ่งออกไปเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับวันที่เกิดเหตุคือวันที่เก้านะครับแล้วเราก็เสียใจเป็นอย่างยิ่งครับแล้วเราจะทำให้ดีที่สุดครับครับ